เล่นตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันมีไอ้อันนี้ด้วยอ่ะ โหโคตรดีอ่ะโคตรสวย เออเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า เราออกไปที่เพแล้วก็มันเลือกเปลี่ยนโหมดตรงไหนอ่ะหุย โคตรสวย เฮ้ย นี่มันดวงจันทร์นี่หว่า หายใจไม่ออก ยังครับผม หยุดเวลาไว้เห็นมันหายใจออกก่อน ชีวิตจริงไม่หยุดนะครับ ใส่อันนี้มัน อันนี้ด้วย ไอ้ยู ไอ้ยูความฝันของคนหลายๆคนที่จะได้ไปขึ้นดวงจันทร์ และมึงก็จะได้ตกช้าลงด้วย เพราะมึงใส่เวทนี่ ไอ้ยู ไอ้ยูดูสิมันจะตกช้าขนาดไหน ให้มันแบบตกช้าโคตรๆเลยอ่ะ เอา ล่มชูชีพไม่ทำงาน เฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้ว ตัวเมื่อกี้มันหายไป ตลอดกาล เอ้ย พี่มันจะหายอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ แล้วก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย แล้วอันนี้มันคืออะไรอะดาวอังคารเหรอ โดนได้นะ เออ ตายครับขนาดตกจากดวงจันทร์ยังตาย เฮ้ยมันจำได้ไหมอะแพทนี้มันจำได้ไหม ยังไม่ได้ นั่งได้นั่งแล้วกระโดด นั่งแล้ว ไงต่อครับ นั่งแล้วก็ นั่งแล้วก็ stop animation แล้วก็กระโดดขึ้นโอ้โคตรสูงสูงกว่าพลูโตอีกเดี๋ยวพลูโตสูงกว่าหรือเปล่าวะ นี่ไงมันมีกระโดดลงมาด้วย ทำไมมันปิดทำไมมันตายอ่ะ บ้ามันมีที่สูงสุดด้วยเหรอ มันมีจุดสูงสุดด้วยเหรอ พิเศษโกโซพร้อมกำหมัด ไม่เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวเมื่อกี้มันตาย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเราลองอันนี้ดิ ว้าว เราลองแบบ แบบสโลว์ดูดิแล้วเราจะ ลองตามมันขึ้นไปนะ เฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อนพี่ เนี่ยมันขึ้นไปไม่ได้แต่ตัวนั้นมันขึ้นไปได้ ว่า เฮ้ย เขตหลงเหลือของนักบินครับ โคตรสยอง โอ๊ะ เดี๋ยวดิ ทำไมมันไม่มีเสียงการตายอะไรของมันเลย มีอยู่แต่เสียงเบา โหโคตรเบา นี่กูปรับสุดแล้วเนี่ย มึงเป็นควายอะไร มึงเป็นควายอะไรอ่ามึงเป็นควายอะไร เดี๋ยวเราจะเอาแบบให้มันแบบค้างอยู่นิ่งๆนะครับ มันจะได้แบบสวยๆตั้งโชว์ไว้เลย วัยรุ่นครับวัยรุ่นฟันน้ำนมครับ ลบสี่เวนเฮ้ยลบสิ โอเค What the hell เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า ไอ้นี่มันสามารถตายโดยการใส่หมวกแค่รอบหนึ่งได้ไหม สามารถถ่ายได้ไหมเดี๋ยวเราเอามันขึ้นไปสูงสูงสูงกว่านี้อีกเฮ้ย สโลว์ก่อนดีกว่า รอขึ้นมาอยู่นะ ขึ้นไปอีกครับ ขึ้นไปอีก เฮ้ยมันขึ้นได้อีกว่ะ จะตายไหมดูสิจะ โห ขาขาดเลยแบบเข่าตรงเข่าอ่ะมันขาดไปเลย เออ มันตายง่ายโคตร สวัสดีครับน้องผมเปิดการ์ตูนนะ น้องเปิดการ์ตูนโคตรเก่า มาเราจะเอาให้ตัวละครเราใส่นะครับไอ้พวกเนี้ย ใส่ ใส่ไปอีเวน กูให้มึงใส่นะอีเวส อีเวสนี่มันไม่ใส่ ไอเวส ช่างมันนะครับเอาอันใหม่ เฮ้ยกดผิด ครับ ใส่สิพี่ กูให้มึงใส่เด็กเวท โอเค เราลองให้เขาขึ้นไปที่สูงสูงสิ แล้วมันจะแบบกระดูกหักได้ไหมพอขึ้นที่สูงสูงแล้วอะ โอ้ยนี่มันโลกเรานี่เนี่ยโลกเราโลกเรามันเล็กกว่าดวงจันทร์ได้ไง ให้เขาหยุด หยุดแล้วฟังพี่ก่อน อันนั้นเดวิดวิลเลียมอะ กลางชูชีพเออเฮ้ยดีว่ะ ตกมาจะได้ไม่ตายแล้วมึงก็ตายค่ะอากาศเพราะมึงหายใจไม่ออก เราดูซิว่า ไอ้พวกคนพวกนี้มันสามารถหายใจได้ไหม เหี้ยอะไรวะเนี่ยมันสามารถหายใจได้ไหมเราจะรอสักพักหนึ่งนะ สักพักหนึ่งเลย เง่ เฮ้ยโลกแม่งขยับโคตรเร็วกลางร่มกลางร่มเออทันอยู่ เกือบไม่รอดแล้วมึงอะ แล้วเราไปดูไอ้คนคนนั้นดีกว่าว่ามันจะหายใจไม่ออกตายไหม แม่งไม่ตายวะโคตรไม่สมจริง เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกว่ามันจะมีแมปอะไรเพิ่มไหมกูดูอีกรอบหนึ่งค่ะเพราะกูไม่แน่ใจ ว่ากูจะดูครบไหมโอเคไม่มีเพิ่มอีกแล้วนะเออเราเล่นอะไรดีกว่าว่ะ ในหน้าปกมันมันไม่มีไอ้น้ำอันนี้นะแต่พอมาดูมันมีไอ้น้ำเน่า เนี่ยไอ้น้ำเน่าเนี่ยน้ำสีเขียวๆอ่ะน้ำเน่า กูเรียกแม่งเลยน้ำเน่า แล้วมันก็เน่าจริงๆเน่าขนาดว่ามันสามารถทำให้พวกนี้มันตายได้เนี่ย น้ำกรดหรือไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้โหมันจะกลายเป็นสีแบบนี้เลยสีแบบ ไม่ค่อยชอบอะเราไม่ค่อยชอบแบบนี้ แค่นี้เราก็จะได้ผลพระที่แท้จริงแล้วนะครับผลพระนะครับผลพระ นี่นะผลพระที่ถูกต้อง How to build อะผลพระ ก็ทำตามพี่เลยนะ ใครอยากได้ผลพระในเกมนี้บ้างทำตามพี่เลย ทำตามผมเลยนะ เอ้ยลุกขึ้นมึงอะ ขึ้นตายยังตายแน่เลยอะ ถ้าตายก็ฉีดไปอีกฉีดอีก จนกว่ามันจะลุกขึ้นได้อะนะ โอเคเหมือนมันจะลุกขึ้นได้แล้วนะ มันน่าจะแบบหายแล้ว มันน่าจะลุกขึ้นได้แบบปกติละ เพราะฉะนั้น เราจะขยายมัน ขยายตัวมันให้ใหญ่ก่อนอื่นเอาไอ้นี่ทิ้งก่อน delete มัน delete แล้วไอ้ตัวมันไม่หายเลยนะเนี่ย ดีโคตร เราจะให้มันใหญ่เท่านี้ นี่ อันนี้เป็นพระแบบ ยังไม่ awake นะครับ ว้าวว้าวว้าว นี่นะครับ อันนี้เป็นพระแบบไม่อเวกนะ บัดดาแบบไม่อเวก บัดดา not awake เฮ้ย เดี๋ยวมันเขียนงี้ awake นิ่ง awake เฉยๆดีกว่า สองอันนี้ก็ลบทิ้งไป มา เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะครับ แบบเพิ่มไซส์มันอีกนะ เพิ่มไซส์ไปอีกเลย อุ้ยใหญ่เกินพี่ อย่างนี้ก็ได้ด้วย มา เหลืออีกนิดนึงหรือเปล่าวะ โอเค น่าจะพอละ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบไซส์กันดีกว่า โอ้ ต่างกันโคตร ต่างเกิน เดี๋ยวอันนี้เพิ่มไซส์อีกนิดนึง โอ้ย เอ้ย ดิ้นเกินพี่ พี่ พี่ ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งให้กูต้องซัดหน้ามึงนะ ไปหายไปซะ หายไป หายไปก่อน เฮ้ย มึง อยู่นิ่งๆสิ เอ้า กดผิด ไม่เป็นไรอะ กูเพิ่มไซส์อีกได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะให้เพิ่มไซส์แบบง่ายๆคือ เราต้องแบบ ทำอย่างนี้กับมัน นี่ โอเค save แล้วก็ วัดได้เฉยๆก็ได้ ขี้เกียจเพิ่มนะ resize ครับ ถ้าแบบเราควบทั้งตัวแบบเนี้ย มันจะ resize ทั้ง ตัวไง เออ เพราะมันอัปเดตใหม่ มันอัปเดตใหม่หรือว่ามันเป็นบั๊กก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็ save อีกนะครับ บุตดา awake เดี๋ยวนี้ลบทิ้งไปก่อนครับ ทำผิด เรามาวัดความสูงกันดีกว่า ของบุตดาไม่ awake นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ของบัตดา awake นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่างกันอย่างมากเลย อย่างมาก ตัดระเบิดนะมึงไม่ระเบิดหน่อยเลยเฮ้ยกูเห็นจักรแล้มันไอ้ขี้เต่าเนี่ย จักรแล้มันแปลกๆนะพี่ทำไมมันต้องมีจุดๆอ๋อเม็ดแอปเปิลนี่หว่าเออว่ะ ไอตัวนี้เราทำมาจากแอปเปิลแล้วมันเป็นเม็ดแอปเปิลเนี่ยเออเออเออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะเราจะมาสร้างไอ ที่พื้นที่ต่อสู้กันนะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนทำเสร็จเลยแล้วกัน โอเคในที่สุดเราก็ทำเสร็จแล้วนะเราตั้งชื่อนี้ว่า Fighting Pad เดี๋ยวเราจะเอาผลฟ้ามาสู้กันเลยแต่อันนี้มันไม่พอ เพดานมันแบบ น้อยเกินเพดานมันสั้นเกินบัตดาเวก สู้กับบัตดาไม่เอาเวก ซึ่งบัตดาเวกต้องชนะเพราะมันเหยียบทีเดียวไม่ตาย อ่าได้เวลาปล่อยระเบิด เย็บ แบบ หงายสีเวนหงายหงายก่อนค่อยปล่อยระเบิด พี่ ปรับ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  skill สุดท้ายมันนะครับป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 ล่อยระเบิดแบบนี้อ่ะ ปรับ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 ปล่อยระเบิดนะครับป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 รับ แล้วเราก็จะแบบ หยุดเวลาก่อนนะ แล้วเราก็จะแบบ ปล่อยระเบิดพวกนี้มารัวๆเลย พวกระเบิดทั้งหลาย อะไรวะนะ เอา อะไรวะอ๋อ ปรับปรับนะครับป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 รับไประเบิดปรับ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  เย่ตกไปซะเกย ตกน้ำไปซะ ว้ายฝนตกแล้ววิมี skill พุ่งนะ skill พุ่งแบบฟึบไปเลยถ้ามันใช้กับศัตรูมันจะพุ่ง แบบนี้เดี๋ยว โอ๊ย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 เครื่องเรียนเปิด ดาวน์โหลดครับพ่อ เครื่องมันเป็นอะไรไม่รู้นะมันชอบดาวน์โหลดอัตโนมัติแม่งเสือกเก่งชิบหาย ว่าดาวเวกมาก่อนเนี่ย เนี่ยมันข้อดีของมันก็คือไอ้ skill นั้นอะไอ้ skill สองของมันอะ ของผลปืน มันจะพุ่งไปข้างหน้าถ้ามีศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเราจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วเราก็แบบ เรียกว่าไงอะ เออ เราจะพุ่งไปข้างหน้าแบบ อย่างนี้ แล้วเราก็แบบต่อจากนั้นเราก็จะจับศัตรูแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วจากนั้นอ่ะเราก็ค่อยๆเดินข้างหน้าไปช้าแล้วก็ทุ่มลงแบบ ทุ่มอย่างนี้ อาจจะเอาให้ใหม่ ทุ่ม ไปนะ นี่นะครับเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแต่ระเบิดมันจะเล็กกว่านี้นะ ระเบิดมันจะเล็กกว่านี้นะครับนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอขอตัวลาไปก่อน เออลืม เออลืมไปเดี๋ยวเราจะให้อีก skill หนึ่งนะครับ เออมันมีอีกสอง skill เหลืออีกสอง หยุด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 อยู่นิ่งๆอีเวน เฮ้ยกูเอาผิด เอาแม่งผิดตัวอีก skill ต่อไปนะครับเหลืออีกสอง skill นะครับ นี่ครับ skill ต่อไปนะครับ skill ต่อไปคือ แบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะสอนนะ skill แรกนะมันจะแบบเป็นการแบบ แบบเอาระเบิดทุ่มลงไปอ่ะแล้วมันเป็นระเบิดอ่ะแต่ว่ามันจะแรงกว่านี้มันจะคล้ายๆแสงแบบเดี๋ยวทำให้ดูนะแบบสามสองหนึ่งแบบอย่างนี้ โอ๊ยเลยนิดนึงเดี๋ยวไว้เออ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  แบบอย่างนี้เลยแบบ เฮ้ยอยู่นิ่งๆอีเวนต์กูให้มึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆเป็นไหมรอสักพักหนึ่งก่อน โอเคกว่ากูจะได้นะมันโคตรนาน มากแบบ skill มันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนแบบ อย่างนี้นะครับนี่ มันจะทุ่มลงไปอย่างนี้เดี๋ยวลืมระเบิดเนี่ยมันจะทุ่มลงไปแบบ แบบเนี้ยแบบ เอ้ยเอ้ยแบบ อย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะระเบิดกันเลยหมดเลย skill สุดท้ายนะครับ คือ skill ระเบิดพลังนะเราจะให้บัตดาเวกเราอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆได้ไหมอี โอเค อยู่นิ่งนะกูให้มึงอยู่นิ่งมึงเข้าใจภาษาคนไหมนี่อีเชี่ยนี่ อยู่นิ่งโอเค เนี่ยบัดดา skill เนี้ยก็จะเป็น skill ที่มันจะอยู่นิ่งๆ นี่นะครับ skill ที่มันจะอยู่นิ่งๆนะครับแล้วมันจะระเบิดพลังออกมาตู้มอย่างนี้แต่ที่จริงตัวมันจะไม่กระเด็นนะเราลืมเซตให้มันแบบ ให้ตัวมันแบบอยู่นิ่งๆนะเราลืม อีบัดดาเวกมึงจะแบบไม่ตัวใหญ่ได้ยังไง เออมันตัวใหญ่แล้วนี่หว่ากูดูผิด ดูอยู่ในระยะไกลๆจะคิดว่ามัน เล็กนิดเดียว โอเค skill นี้ครับจะเป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะครับมันจะระเบิดพลังมาอย่างนี้แล้วคนรอบข้างก็คือจะกระเด็นแบบสภาพแบบนี้นะครับแบบคนรอบข้างเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคือมันจะแบบอยู่นิ่งๆแบบนี้แล้วมันก็จะระเบิด ตู้มคนรอบข้างก็จะกระเด็นแบบนี้นะครับแบบตู้มนี้นะครับทำไมคนข้างๆมันไม่กระเด็นวะ เราเอาเยอะกว่านี้ก่อนดีกว่า อีบาย นี่นะครับเราจะเอาคนสัก คนละ ฝั่งละสองคนแล้วกันนี่เราจะทำอย่างนี้นะครับ แล้ว skill ของมันอ่ะมันจะอยู่นิ่งๆนะครับแล้วมันจะระเบิดพลังออกมา มันมันไม่ระเบิดไปด้วยได้ไงโอ้นะครับแตกหมดเลยนะครับกับ โอ้ เอาล่ะวันนี้ก็ ขอจบไปด้วยนะครับขอจบคลิปนี้ครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ